บูชสปายจำปาขนาดความโตของสปายจำปา 25 มิล 6 ฟันสำหรับใส่เกียร์จีน 1116 แล้วก็ 2814 ที่เป็นรุ่น 25 มิลนะครับ แล้วก็เพลาพวกเพลา 25 มิลที่เป็นสปายจำปานะครับ ตัวนี้เป็นร่องสปายจำปายาวตลอดนะครับ เราเอามาต่อกับตัวสเตอร์ ของสเตอร์พระอาทิตย์นะครับ เราเชื่อมโดยอาร์กอนนะครับ ก็แข็งแรงพอสมควรนะครับ ตัวนี้สเตอร์แข็งนะครับ เราไม่ทำให้สเตอร์ร้อนจัดนะครับ เหมือนการเชื่อมด้วยธูปไฟฟ้าลวดไฟฟ้านะครับ เราใช้อาร์กอนมันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ แล้วก็ ยังแข็งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถร้อยรูทะลุได้นะครับ ตัวนี้สปายจำปาตัวนี้นะครับ ขนาด 25 มิลใช้สเตอร์ 14 ฟันนะครับ เป็นรุ่น 428 นะครับ เรามีให้เลือกนะครับ 428 420 นะครับ แล้วก็มีสเตอร์ 14 ฟัน 15 ฟัน 16 ฟันนะครับเอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้งานก็เข้าไปสั่ง ในร้านของร้าน nagprat ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราเอามาให้ดูนะครับ เรื่องราคาไปติดต่อกันเองนะครับ